พี่น้องครับ ป่วงอีกแล้วครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยยามคืนอีกแล้ว เป็นหยังคือใส่ปุ๋ยสูตรนี้วะตีเป็นหยังมันคือบ่ตายตัว เป็นหยังผมคือใส่ปุ๋ยบ่คือเก่าจักเทื่อพี่น้อง คือ เฮาต้องใส่ปุ๋ยสูตรใดนี่มันสำปะหลังเขาสิบอกเฮาเองครับ พี่น้อง อันนี้มันสองเดือนแล้วครับ ต้นมันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่พี่น้องต้องเอา สิบห้า ห้า ยี่สิบ ครับ อีกสองมือสิครบสองเดือนครับ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ ทั้งพุ่นทั้งพุ่นสองเดือนใบคุ้มหมดเลยเลยครับ เนาะปลูกไล่ๆกัน ก็เลย ต้องจัด สิบห้า ห้า ยี่สิบ ครับ เพราะว่า พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ย ต้องใส่ตามมันสำปะหลังที่มันบอกเรานะครับ ว่ามันสำปะหลังมันต้องการปุ๋ยสูตรไหนพี่น้องใส่มั่วซั่วบ่ได้เด้ครับ ไม่มีสูตรตายตัวครับการทำเกษตรกรครับตัวนั้นที่ผมใส่สิบหกแปดแปดสองสอบ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบสอบหนึ่งที่ ผสมกันเนาะพี่น้องก็สองต่อหนึ่ง ก็คือตัวนั้นมันมันอายุตอนผมใส่มันหาสิบสองมือเนาะครับเนาะคันผมจำบ่ผิดใบมันคุ้มเบิดแล้วพี่น้องก็คือต้นเขาสมบูรณ์แล้ว แล้วทีนี้ไนโตรเจน ไนโตรเจนจาก ธรรมชาติเขา เขาก็ให้เรามาแล้วประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะ ก็เลยไม่ต้องเน้นตัวหน้าแต่ตัวนี้ต้องเพิ่มตัวหน้าขึ้นมานิดนึงครับพี่น้อง จะตัวท้ายสูงกว่านี้ก็ได้นะครับเนาะ แต่ตัวหน้าก็สิอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ เพราะว่าใบมันเขาบ่ค่อยสมบูรณ์นี่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่ง ถ้ามันเขาสมบูรณ์ ใบมันสำปะหลังจะใหญ่กว่านี้นะครับเนาะ อันนี้ถือว่าบ่ใหญ่ครับ นี่เริ่มเริ่มต้องการปุ๋ยแล้วเห็นบ่พี่น้องใบมันเหลือง เนาะเดี๋ยวผมลองปิดไฟฉายเบิ่งพี่น้องที่แนมเห็นบ่ นี่ครับ เนาะ ผสมสองต่อหนึ่งครับปลานิลทองหนึ่งกระสอบ สิบห้าห้ายี่สิบสองกระสอบ พี่น้อง ยูเรียละลายเบิดแล้วพี่น้องเมื่อกี้เจอความชื้นในอากาศครับ เบิ่งเปิดถุงเบิ่ง เปิดถุงให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ไง ยูเรียเกือบไปทางเขาหมดแล้ว
แต่เม็ดใหญ่
อันนี้คือมันสำปะหลังต้องการตัวหนาสูงจักหน่อยพี่น้องเนาะแต่ว่าหนักไทยครับเพราะว่า มันสำปะหลังเนาะเฮาก็หากินน้ำหัวมันเนาะพี่น้อง หากินน้ำหัวก็ต้องเน้นตัวไทย ไปเฮาหยอด อย่าบานเด้อพี่น้อง ว่านก็ได้ครับแต่ว่านหญ้า พี่น้องหยอดเอาดีกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็มาเก็บหญ้าครับ หยอดปุ๋ยแล้วแล้วอย่าให้มันได้กินปุ๋ยเฮาพี่น้องปีนี้ปุ๋ยแพงครับ